สถานบริการสุขภาพ เทคนิคการแพทย์และกายภาพบำบัด มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอเสนอรายการ PT for You กายภาพบำบัดเพื่อคุณ โดยคลินิกกายภาพบำบัดและนวดแผนไทย สำหรับหัวข้อในวันนี้ขอเสนอ การออกกำลังกายกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวสำหรับผู้เริ่มต้นค่ะ กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว คือกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณแนวแกนกลางของร่างกาย มีหน้าที่ในการเพิ่มความมั่นคงให้กับกระดูกสันหลัง หากกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวไม่แข็งแรง อาจทำให้เกิดความผิดปกติของท่าทาง และทำให้เกิดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อและกระดูก ส่งผลให้รู้สึกปวดคอ ปวดหลัง หรือข้ออื่นๆได้ค่ะ กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวยังช่วยส่งแรงเพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวของแขนและขาอีกด้วย หากกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวแข็งแรง ก็จะทำให้การเคลื่อนไหวของร่างกายทำได้ราบรื่นขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมจะมีกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่แข็งแรงแล้ว ไปดูท่ากันเลยค่ะ ท่าที่ 1 ฝึกหายใจด้วยกระบังลม ทำในท่านั่งหรือนอนก็ได้นะคะ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ ทำช้าๆ ทำซ้ำ6รอบ ท่าที่ 2 แขม่วเกร็งหน้าท้อง ให้รู้สึกเหมือนมีสายมารัดเอว และขมิบก้นเหมือนกลั้นปัสสาวะ ค้างไว้ 5 วินาที ทำ 15 ครั้ง 3 รอบค่ะ ท่าที่ 3 แขม่วพุง ขมิบก้น แล้วยกลำตัวขึ้นให้ตรง ค้างไว้ 5 วินาที ทำ 15 ครั้ง 3 รอบ ท่าที่ 4 ยกศีรษะและยกมือแตะเข่า ค้างไว้ 5 วินาที ทำ 15 ครั้ง 3 รอบ สำหรับท่านี้เราสามารถเพิ่มความยากได้โดยการนำหมอนออกจากศีรษะนะคะ ท่าที่ 5 นอนคว่ำ เหยียดหลัง ยกแขนและขาขึ้นข้างบน ค้างไว้ 5 วินาที ทำ 15 ครั้ง 3 รอบ หากทำท่าที่ 1-5 ได้นิ่งแล้วนะคะ ท่าต่อไปจะเป็นท่าที่ยากขึ้นค่ะ ท่าที่ 6 นอนคว่ำ ตั้งศอก ยกตัวขึ้นค้างไว้ เริ่มต้นที่ 10-60 วินาที ทำเท่าที่ได้นะคะ ทำทั้งหมด 3 รอบค่ะ ท่าที่ 7 นอนตะแคง ตั้งศอกด้านข้าง ยกตัวขึ้นค้างไว้ เริ่มต้นที่ 10 วินาทีถึง 60 วินาที ทำเท่าที่ทำได้ ทำซ้ำ 3 รอบ จบไปแล้วค่ะ สำหรับท่าออกกำลังกายสำหรับผู้เริ่มต้น สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทำวันละ 1-2 ครั้ง เช้า เย็น และทำ 3-5 วันต่อสัปดาห์นะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ PT for You แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ